สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ แต่คลิปนี้จะมาแบบเบาๆนะคะ จะซ่อมผ้ากันค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว หนาวมากค่ะ บางวัน 6-7 องศา ก็รื้อตู้นะคะ หาเสื้อผ้ากันหนาวมาใส่กันค่ะ แล้วก็พบว่ามีรูแล้วนะคะ เป็นรูเล็กๆอะค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เลยจะซ่อม ซึ่งจะใช้วิธีการถักแบบใยแมงมุมนะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ สมมุติว่าเป็นรูอยู่แบบนี้นะคะ ก็ใส่ด้าย2เส้น แล้วก็ให้เย็บโดยรอบก่อนนะคะ เย็บแบบนี้นะคะ เย็บโดยรอบ แล้วค่อยมาถัก เป็นการเย็บเพื่อที่จะกำหนดจุดนะคะ ไม่ให้ผ้าหลุดมากไปกว่าเดิม เมื่อเย็บโดยรอบนะคะ ก็หมุนด้ายขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ปักเข็มลงไป โดยที่เข็มจะพันอยู่ที่เข็มนะคะ โดยที่ด้ายจะพันอยู่ที่หัวเข็มค่ะ เวลาเตรียมด้ายก็ให้เหมือนกับสีของเสื้อนะคะ จะได้ออกมากลืนกันค่ะ แล้วเราก็ถักไปเรื่อยๆ โดยที่ให้ได้พันหัวเข็ม แบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเย็บผ้า ก็หมุนไปรอบๆค่ะ จะเห็นได้ว่า สีด้ายกับสีเสื้อมันจะเหมือนกันนะคะ เวลาใส่ก็จะได้ กลืนกันดูไม่รู้ค่ะว่าเป็นการเขาเรียกการชุนนะคะ ชุนผ้า แล้วพอเย็บรอบที่2เสร็จก็มาเย็บรอบที่3นะคะ พอชุนรอบที่2เสร็จก็ไปรอบที่3 4ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเหลือเป็นรูเล็กๆนะคะ แล้วก็ให้ใช้ เข็มเกี่ยวด้ายกันค่ะ ปิดรูให้มิด เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะคะเมื่อใกล้จะเสร็จ เมื่อชุนมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีรูอยู่นิดหนึ่ง ก็ให้เราทำการปิดนะคะ เชื่อมด้ายค่ะ เป็นการถักแบบ เป็นการชุนแบบให้ด้าย ชิดติดกันเลยค่ะ เย็บให้ได้ ชิดกัน เมื่อชุนเสร็จนะคะ รูนี้ก็จะปิดเรียบร้อย แล้วก็ด้านในก็ ผูกด้ายแน่นนะคะ รูต่อๆไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วมาดูกันอีกครั้งนะคะ เป็นนั้นว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนที่ว่าซ่อมที่เป็นรูๆกันนะคะ จุดนี้ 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 แล้วก็ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ แล้วก็ที่ปลายแขน ซึ่งมองไม่เห็นนะคะ ก็จะได้เสื้อสวมใส่ในฤดูหนาว โดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะ เป็นการประหยัดรายจ่าย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ดูวิธีการทำซ่อมเสื้อผ้าที่เป็นรูเล็กรูน้อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ